สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับทุกท่าน วันนี้นะครับจะมา ให้ทัศนะ และก็เนื้อตัวน้ำหนักมวยไทย7สีนะครับ ประจำวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ก่อนอื่นครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ ชอบกันรักกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ add ไลน์ไปนะครับ ตามนี้เลยครับ add ไลน์เข้าไปนะครับ สมัครเข้ามาเยอะๆนะครับ ทุกท่าน 1 สมัครเท่ากับ 1 กำลังใจให้ผม ทำงานนะครับ ต้นมวยเด็ด3ดาวจะได้มีกำลังใจในการทำงานนะครับ เพราะว่า ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของต้นมวยเด็ด3ดาวนะครับ ก็คือท่านนี้เลยครับ add ไลน์ไปนะครับที่ผม วิดีโอไว้นี้นะครับ add ไลน์เข้าไปแล้วก็สมัครเข้ามาเยอะๆนะครับ ขอบคุณผู้ที่ติดตาม 1,800 ท่านนะครับ 1,800 ท่านถ้าท่านสมัคร เป็นสมาชิก ให้ต้นมวยเด็ด3ดาวก็จะได้มีกำลังใจในการทำงานนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่สมัครแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับ ครับทุกท่านครับกราบสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ผมต้นมวยเด็ด3ดาวนะครับ วันนี้นะครับทุกท่านวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ วันนี้เป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 24 สาย C นะครับ ไปกันที่น้ำหนักเนื้อตัวกันเลยนะครับ คู่ที่ 1 นะครับจากกล้าศูนย์กีฬาห้วยต้ม เด็กหนุ่มอายุ 16 ปีจากลำพูนนะครับ พิกัด 112 ปอนด์มาเท่าพิกัดเลยนะครับ เป็นมวยเตะหนักต่อยแรงนะครับสำหรับเจ้าจากกล้าเตะหนักต่อยแรงกล้าแลกกล้าปะทะนะครับ เขาไม่หล่นเราก็หล่นนะครับ ตัวนี้ ตลาดหลักทรัพย์นะครับ 5-3 อยู่ที่จากกล้าพบกับมัสแตง มัสแตงรถสวยจ่าเจตนะครับ พิกัด 112 ปอนด์เจ้ามัดแตงมาขาด 1.8 ปอนด์เลยนะครับ มา 110.2 โอ้โหขาดเยอะเลยครับ คู่นี้ ผมต้นมวยเด็ด3ดาว ฟันธงไปเลยครับจากกล้า3ดาว นับน็อกด้วยครับ ชอบไปที่จากกล้านะครับทีเด็ด3ดาว ชอบเพราะอะไรครับ ชอบเพราะว่าการเตรียมตัวมาดีกว่า น้ำหนักมาดีกว่าครับ มวยอะไรมาขาดตั้ง 1.8 โอ้โห ดูไม่ได้ครับ มาขาดเยอะครับเกือบ2 ปอนด์ มีผลแน่นอน ไม่นับก็น็อกครับผม ชอบไปที่จากกล้าทีเด็ด3ดาว ครับผมครับ คู่ที่2นะครับคู่ที่2เจ้าเทียนหลวงกับเจ้านำขบวนนะครับเจ้านำขบวนก็ เป็นมวยจากทางใต้นะครับผม วันนี้เจ้านำขบวนมา 112.2 ลดไป 0.2 นะครับ ก็ลดสบายๆครับสำหรับเจ้านำขบวนนะครับ ตลาดหลักทรัพย์คู่นี้นะครับเทียนหลวง 2-1 ผมมองว่าแพงแพงมากเลยครับ มวยฝีมือพื้นๆ ไปเรื่อยๆไม่ได้เก่งไม่ได้หนักแรงหวือหวาอะไร ค่อนข้างที่จะแพงตลาดหลักทรัพย์ เจ้านำขบวนเนี่ยฝีมือได้แข้งได้ หมัดได้ วงในมีคล้องตี ถ้าไม่เก่งจริงคงไม่ได้เหรียญเงิน ระดับ มวยไทยสมัครเล่นนะครับ คู่นี้นะครับชอบไปที่นำขบวนครับ ได้แต่งตัว ได้แน่นอนครับผมได้ปะแป้งแต่งหน้าแน่นอนครับ รองไปที่นำขบวนนะครับ21 31รองนะครับ ชอบไปที่นำขบวนนะครับ ไม่ต้องรอมันชนะ มีเวลา มีราคา ให้แต่งตัว ปะแป้งแต่งหน้าเอานะครับ คู่ที่3รองคู่เอกครับ10 แสนสอแสนแก้ว10 แสนพอหอมกลิ่นนะครับ ก็เป็นมวยจากจังหวัดสกลนครนะครับอายุ30 ปี จะพบกับมงคลเดชเล็กวอปัญญาไวย มงคลเดชเล็กพอพิมพ์อ่อนนะครับเพชรยินดีคาเดมี่เก่านะครับ พิกัด136 ปอนด์มาเท่าพิกัดทั้งคู่ ไม่ต้องห่วงครับเรื่องทำน้ำหนักเรื่องการเตรียมตัวเก่าแน่นอนครับสองคนนี้เป็นมวยที่ เก่งมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับเจ้า10 แสนกับเจ้ามงคลเดชเล็กเนี่ย เก่าด้วยกันทั้งคู่ครับชกมาทั้งหมดเป็นร้อยนะครับ100-200 ครั้งนะครับ ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่เสมอ10 แสนเนื้อตัวมาดีทั้งคู่ การเตรียมตัวการพร้อม การเคลื่อนไหวร่างกาย10 แสนดูดีกว่าครับมงคลเดชเล็กหายไป1 ปีมวยเข่าในแข็งแรงหายไปปีหนึ่ง มีผลแน่นอนครับ คู่นี้ชอบไปที่10 แสน พอหอมกลิ่นนะครับ จะใช้ร่างกายที่ดูดีกว่า ชกประจำกว่าบทเบียดเอาชนะรุ่นน้องอย่างเจ้ามงคลเดชเล็กไปสนุกครับชอบไปที่10 แสน พอหอมกลิ่นนะครับ คู่เอกประจำรายการนะครับช่อง7สีพิกัด139 ปอนด์9กรัตสอเทียนโพ พบกับแจ็ค สิทธิ์แจ็คมวยไทย แจ็คอภิชาติมวยไทย แจ็คตีเจริญเมืองนะครับตัวเดียวกันเป็นมวยจากอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ เจ้าเก้ากระดัดนะครับเป็นมวยจากกระบี่มา 139.2 เนื้อตัวมาดีมากสูงยาวดูดีครับเจ้าเก้ากระดัดส่วนแจ็คก็มาเล็กกว่านิดนึง ไม่เยอะครับ เนื้อตัวมาดีทั้งคู่ เจ้าแจ็คนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายของตัวเองครับ ศิษย์แจ็คมวยไทยแล้วก็มาทำน้ำหนักอยู่ที่รินมวยไทยนะครับ ส่วนเจ้ากระดัดก็ ซ้อมอยู่ที่สวนน้ำทันคีรีนะครับโดยมีกำนันจรีนะครับ แล้วก็มีเจ้าวุฒิกรพามานะครับ ตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่9กระดัด 11.8 ผมมองว่าต่อไม่ได้ครับต่อแจ็คไม่ได้ เป็นมวยรุ่นน้องรุ่นหลานก็ว่าได้ครับ30กับ18ปี ใจพี่ใจน้องครับ ตลาดหลักทรัพย์ ผิดเพี้ยนผมมองว่าตลาดหลักทรัพย์ผิดเพี้ยนคู่นี้จัดไปครับแจ็คที่เด็ด3ดาวครับแจ็คศิษย์แจ็คมวยไทยครับ ไปทวนนะครับมวยรักมวยชอบช่อง7สี ประจำวันอาทิตย์ที่2กุมภาพันธ์2568นะครับคู่ที่1จากกล้า ศูนย์กีฬาห้วยต้ม ที่เด็ด3ดาวกับ ต้นมวยเด็ด3ดาวนะครับ คู่ที่2ครับเทียนหลวง นำขบวน แพง2152แพงมาก ชอบไปที่นำขบวนครับ ได้ปะแป้งแต่งหน้าแน่นอนครับ คู่ที่3ครับ10แสนเสมอชอบไปที่10แสนนะครับ คู่ที่4คู่เอก ตลาดหลักทรัพย์ออกมาผิดเพี้ยนครับชอบไปที่แจ็คศิษย์แจ็คมวยไทยที่เด็ด3ดาวลุ้นนับน็อกได้เลยครับ ขอให้ทุกท่านครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ